เห็นว่ามีรอยเรื่องของขีดข่วนรอยขนแมวนะคะ รอยเบียดตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาเทสตัวนี้ว่าจะออกไหมนะบีบลงผ้าแบบนี้ แค่นิดเดียวพอแล้วก็ ถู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 บริเวณที่เราต้องการได้เลย ออกแล้ว ไปโดนอะไรมาเนาะ กดแรงหนึ่งจะฟังจากเสียง
แต่ก็ออกนะ
เดี๋ยวตรงนี้นิดนึง ใครที่กำลังตามหาอยู่ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ
เอ้ยหาย
เรียบร้อยตรงนี้ เดี๋ยวตรงโอเค
ตรงนี้ตรงนี้ ออกจ้า
โอ้มันเป็นรอยขนแมวเยอะใครที่มีปัญหาเรื่องรอยขนแมวเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะ
รอยขีดข่วนแมว
ที่แบบว่าไม่ลึกเข้ากินสีนะคะก็สามารถ
ที่ล้างธรรมดาไม่ออกนะจ๊ะ
ใช้ได้เลยอันนี้นี่
โอ้หายแล้วจ้า
เราลูบเลย นะคะที่สำคัญก็ถนอมสีรถนะคะไม่กัดสีรถของเราด้วยนี่กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
อุ้ยหายแล้ว
โอเค
ไม่มีเลยจ้ะ
เยี่ยม